คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ก็อยู่กับราชวงศ์โอเปร่านะหรือว่างิ้วนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันหน่อยแล้วกันนะครับ ไม้1,500เอาสักม้วนเดียวให้จบเลยไหม สวยได้เคอยู่นะครับท่านผู้ชม ไหลๆไปนะครับ เอาลงเองซะด้วยนั่นน่ะ6เปิดนะครับท่านผู้ชม สวย สองธงฟ้าครับท่านผู้ชม สองธงฟ้าซะด้วยของฟรีต้องติงหนังสักหน่อยแล้ว โบกเข้าไป โอ้โห ติดกันเกิน Q3 ครับท่านผู้ชม K แถว2ไหม เปลี่ยนเถอะ K2 A1 ก็ได้ โอ้นั่นแหละท่านผู้ชม ต่อไป สวยครับ รอดเลย นี่ สุดปัง โบกไปอีกทีติดๆแบบนี้ ไหลๆ ไหลๆไปครับท่านผู้ชม K1 นั่นแหละ 2-3 เป็น Y ซะด้วย กลอง1มีไหม สุดจัด A1 ครับ 620 นะ 5 เปิด โบกปะ และก็ท้ายที่สุด 2641 นะครับ อ่ะ แยกย้ายดีครับท่านผู้ชมของฟรีซะด้วย <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ